พี่น้องพี่น้องยายธรมื้อนี้วันที่สิบหกยายธรสิพาตุเจ้าไปเอาเลข นี่ค่ะพี่น้องบ่ว่าเลขจังใดว่าต้นจันผาที่อยู่หน้าเฮียนยายธรพี่น้องมันออกดอกแหม่ตุเจ้าเบิ่งเนี่ยนี่น่ะว้ายบางสองสามมื้อเนี่ยกำลังสั้นออกมาบัดนี้เฮ็ดเป็นอย่างไรโคตรโลดมื้อนี้วันที่สิบหกกรกฎาคมพอดีก็เลยพาพี่น้องมาเอาตุเจ้านับเด้อว่ามันสิได้จักซ้อพี่น้องมึงแน่นี่ก็ซ้อหนึ่งค่ะแม่นผู้ใดเราล่อมาไว้นี่ก็ได้มันละงอแล้วนี่ก็ได้เบิ่งยายธรสิวัดให้เบิ่งมึงแน่พี่น้องนี่นะ คันแม่นออกบานคักๆสิบ่ตั้งขี้ดินพุ่นบ่พี่น้องโอ้ยมาย่าโหลดโสดออกมาแท้แล้วอีกอันนึงพี่น้องเพียไกลออกมาทางหัวหน้าบ้านพี่น้องพี่นะมาโชว์ความงามของเพิ่นอยู่ทางประตูนอกหัวพี่ละพี่นะพี่นะ ป๊า ด หนึ่งปีมีหนึ่งครั้งนะคะดอกอันนี้มันจังออกพี่น้องนี่นี่อีกซ้อหนึ่ง อยู่ทางในนี่ลี่อยู่นี่พี่น้องขานับเบิ่งจักซ้อแล้ววังหันนะพี่น้องเอาไปเสี่ยงโชคลองเบิ่งเด้อว่าทาเนาะมันโดนๆมันออกเบิ่งเนี่ยนี่คันแม่นออกยาวก็สิคิดว่าโยนลงมาเกือบตั้งดินเลยล่ะไปอันชูทางหน้าบ้านนี่นะพี่น้องนี่นะ โชคตัวเพิ่นว่าดอกจันผาออกอยู่หน้าบ้านหน้าเฮียนน่ะเด้อพี่น้องเห็นบ่ต้นเดียวนี่ล่ะค่ะอยู่หน้าบ้านยายธรเลยก็ต้นเดียวนี่แหละเห็นบ่ยายธรนับได้ทั้งหมดสี่ช่อค่ะพี่น้องมาเบิ่นบ้านเลขที่ค่ะบ้านเลขที่ยายธรเก้าสิบเก้าหมู่สิบสองค่ะพี่น้องยายธรก็มักสี่เก่าเก่าสี่แล้วเนาะพี่น้องเอาปะทะถึกปะทะโศกเนาะพี่น้องเนาะ